ถึงเกาะสีชังแล้วครับกำลัง ติดต่อสอบถามสามล้อ สามล้อสามล้อ
ครับเดี๋ยวผมส่งคิวให้ครับไม่ต้องเดิน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เรือมันหมดกี่โมงนะคะ
เที่ยวสุดท้าย6 โมงครับพี่
หนูต้องมาก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวพี่บอก
ต้องมาก่อนต้องมาก่อน
เขาจะนัดเวลาพี่คือ5 โมงครึ่งหรือไม่ก็5 โมง 45
อ๋อ
เพื่อ เขาต้องล็อกแขกล็อกเวลานะ
ค่ะ
ผม ธุรกิจอีหลีรอตัวนี้
จะกลับสักรอบรอบไหน
ถ้าเที่ยวสุดท้ายก็6 โมงเย็นครับ
ลงลงลง
ฮะ
ลงเขาเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นคิว พี่
หมอ
ส่งให้
กลับมานะกลับเรือเที่ยวท้าย6 โมง
ได้ครับ
ป่านนี้ไปทางไหนล่ะป่านนี้ ว้าย แนวได้ <laughs> โอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเว้ย
ผมขึ้นไปรับนะครับแต่ผมจะให้เบอร์โทรไว้ด้วยถ้าพี่เปลี่ยนเวลาอะไรเงี้ยก็ค่อยโทรบอก
เดี๋ยวหนูโทรหาเนาะ
ครับครับครับเอา เออ สาวสวยๆตัวนี้ ครับมาเที่ยว
เดี๋ยวหนูโทรหาแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะเป็นคนรับเรา
เปลี่ยนรถ
ไปกลับ 250 ข้าวหนาจะมาขาย
ตุ๊ก
ข้ามมาเกาะไหนนะยาย อัดคลิปนี่ ข้ามมาเกาะไหนนะ ข้ามมาเกาะสีชัง
เกาะสีชัง
มาทางยานเดินหาดข้ามสะพาน ไปกินข้าว มาทางไปเล่นน้ำทะเล
เย็นๆ ก็กลับที่พัก หาซื้ออาหารสด ย่างปิ้งกินที่พัก
กินข้าวแล้ว ข้าว
โปรดเลือกพรรคประชาธิปัตย์
บัตรใบที่ 2 เลือกคนที่ใช่รัก โปรดไว้วางใจ